เมื่อกี้เขามากี่รอบว่าลืมฟัง
สาม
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 เอาเคลียร์ประชาชนก่อน
ห้า
เคลียร์ก่อนฮะ
เคลียร์ประชาชนไม่ว่าจะเป็นนปช
เอ
พันธมิตร
อะไรค้นสวย
ย
ไม่เกี่ยว
หลังรวมนะ
เดี๋ยว มึงฟังเฮ้ย
ติบรวม
มึงฟังคนสวยเขาพูดก่อนสิ
เฮ้ย
ปลาคอใหญ่
เราว่าคอใหญ่ แสดงว่าเป็นล้าวไม่ไงเนี่ย
อ๋อ
แท้เลย
ประกาศนิดนึงนะฮะประกาศนิดนึง
เลย อาม่า20
ใบหน้า งามๆไม่น่าใจดำเลยแก้วตา
แม่บอก
ดำเหมือนขมิ้น
โอ้ย ทำมีเหรอเนี่ย
เพลงนี้อาจารย์
อะไร
ไม่มี
เดือนสามออกไปสามคำได้มายามละสาวบ้านของใหญ่ มาคำพูนพันเก่า ที่ของเก่าและของเท่าผู้ไทยอาจารย์พอแล้วรอให้จบการก่อน รอให้
รอบนี้เป็นรอบบัตรธรรมดาก่อน
อะไรครับ เดี๋ยว
หนึ่งรอบ
ก่อนจะพูดอะไร ก่อนอื่นนั้นสายันสัญญาขอรับรางวัลก่อนครับท่าน
ว่า โอ้สายันสัญญา
ไม่ให้กูซ้ำ
สายันต้อง
กูบอกแล้วมึงจะเสียงดังกัน เล่นกระเทยตกใจเลยไม่ให้ติ๊บกูเลย
ไหน
สนุกกันต่อครับสนุกต่อเลยครับ
เอามาแล้วมาแล้วมาแล้ว พี่ออสพี่ออส
ผมไม่ใช่ออสครับผมโจ้โฟเทค
โอ้โจโจ อันนี้ผมออสเองอีนี่ต้องขอขอบคุณที่เราไปรับฟังเพลงทุกท่านนะฮะเลยที่จะมอบรางวัลให้พวกเรา ต้องขอขอบคุณสำหรับแม่ชลเมียด
เป็นชลเมียน
โอ้โห
โอ้จากไหนนะฮะอีนี่
ตังไปได้ป๊อกเด้งเมาส์เนี่ย
โอ้ย
กูว่ามึงจะไม่ได้ตังค์นะปากพวกมึงเนี่ย
โอ้ อะไรแม่จะให้ใครก็ให้เลยคุณแม่ก็จะได้ไม่เสียเวลา
เดี๋ยวเขาตกใจ
ฟัง
และแล้วก็เอาตังค์ออกมานับ
โอ้โหโอ้โหเขาเล็งเขาจะเห็นคนหล่อโอ้
อ่ะ
ย
อ้าว
เฮ้ย
โอ้ย
ได้จัดไปจัดไป
อะไรนะ
นี่คนร้องอยู่นี่ นี่รอบต่อไปแบบธรรมดาจัดชมทุ่งขอเยอะเหลือเกิน
แล้วมึงรับตังค์กูร้องเนี่ยนะ รู้สึกว่ากูจะได้เปรียบมึงเยอะเหลือเกิน
นี่ เดี๋ยวเขาบอกว่าเอาแบ่งกันรอบผมงั้นผมให้พี่คนเดียวดีกว่า ให้มา20แบ่งรอบผมรอบนี้บัตรธรรมดาบัตร10 บาทครับชมทุ่งชมทุ่ง
ปากกากาแฟครับผม
เอาเดี๋ยวจะถ่ายประคอใหญ่เด้อ
อ้าวชมทุ่งชมทุ่ง
โอเคครับผม ชมทุ่งก็ชมทุ่ง